ชวนฟังเรื่องหลอนใน สอง นาทีกับ สิบ ตำนานสยองขวัญในมหาลัย โดยมาม่าโจ๊กคัพและภาพยนตร์เทอมสาม ตอนพี่เทคปริศนา ตำนานเรื่องเล่าของมหาวิทยาลัยชื่อดังทางภาคอีสานที่เขาว่ากันว่าในมหาลัยที่มีรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่กันอย่างมากมายเหมือนกับมหาลัยอื่นๆทั่วไปนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องราววัดใจของน้องเฟชชี่ปีหนึ่งที่มหาลัยแห่งนี้ก็คือมักจะโดนผีรุ่นพี่มารับน้อง และนี่คือตำนานสยองที่เล่ากันว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์เข้าศึกษาต่อในมหาลัยแห่งนี้แต่เนื่องจากเดินทางมาไกลจากจังหวัดอื่นพอมาถึงที่มหาลัยก็เป็นเวลาดึกมากแล้วทำให้พวกเขาหาที่พักกันไม่ได้ พวกเขาวนหาที่พักกันอยู่นานแสนนาน จนโชคดีที่น้องนักศึกษาคนนี้ได้บังเอิญเจอกับรุ่นพี่กลุ่มหนึ่ง ที่อาสาช่วยเหลือและหาที่พักที่ว่างในหอให้พักเป็นการชั่วคราวพ่อแม่ของน้องเห็นแบบนั้นจึงวางใจฝากฝังน้องเฟชชี่คนนี้ไว้แล้วไปทำธุระที่อื่นต่อ เมื่อรุ่นพี่พาน้องเฟชชี่ขึ้นไปยังตึกพร้อมจัดที่นอนให้ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางน้องคนนั้นเมื่อเข้าถึงห้องพักก็วางสัมภาระและหลับไป แต่เมื่อน้องเฟชชี่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็พบว่า ห้องที่ตนพักค้างคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเต็มไปด้วยหยักใยและฝุ่น สภาพเหมือนไม่มีคนใช้มานานเขาจึงรีบเก็บของแล้วลงมาจากหอพร้อมกับพบว่าที่แห่งนี้ดูเหมือนเป็นตึกร้างมาหลายปีแล้วบริเวณโดยรอบก็ไม่มีผู้คนหรือรุ่นพี่พวกนั้น แล้วรุ่นพี่พวกนั้นเป็นใครกันแน่ เรื่องของน้องเฟชชี่ยังไม่จบเพราะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับน้องใหม่ในสถาบันแห่งนี้ที่บางทีจะเริ่มได้รับสิ่งของแปลกๆจากพี่เทคเช่น หนังสือที่มีด้ายแดงพันอยู่ยิ่งนานวันเข้าก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนคิดว่าต้องโดนแกล้งแล้วแน่ๆและเริ่มสืบว่าใครกันแน่คือพี่เทคคนนี้แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็หาตัวพี่เทคคนนี้ไม่เจอเลย ถามกันไปมาก็ไม่มีรุ่นพี่คนไหนที่เป็นพี่รหัสหรือรับเทคน้องคนนี้เลยแต่ในทางกลับกันน้องเฟชชี่คนนี้กลับได้รับของจากพี่เทคปริศนาพร้อมกับความน่ากลัวที่เริ่มคุกคามเข้ามา เพราะมีคนเห็นน้องเฟชชี่คนนี้ เริ่มพูดจาแปลกๆในตอนกลางคืน และก็มักจะเห็นน้องเฟชชี่คนนี้ พูดกับใครบางคนทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่แถวนั้นเลย จนเพื่อนๆปีหนึ่งต่างสงสัยกันและพยายามสืบหาว่าใครกันแน่ที่เป็นพี่เทคคนนั้น และสิ่งที่พี่เทคที่ไม่มีตัวตนนั้นทำลงไป เขาทำไปเพื่ออะไรกันแน่ เทอมสาม สามสิบพฤษภาคมนี้